สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นหลังเกมนะครับเป็นการเจาะประเด็นหลังเกมเกี่ยวกับ ประเด็นร้อนแล้วกันนะครับคู่ระหว่าง Manchester United พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จบกันไปเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เงียบเหงาพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งมีอะไรน่าสนใจครับที่เรามาเคาะประเด็นกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกครับก็คือแนวรับของทางแมนยูนัดนี้ครับก็ถือว่าเล่นได้ดีนะนะครับภาพรวมถือว่าโอเคเลยนะครับทั้งลุคชอแฮร์รี่แม็กควายลินเดเลิฟวันวิซาก้าถือว่ารับมือเกี่ยวกับแนวรุกตัวจี๊ดของซิตี้ได้เป็นอย่างดีได้แบบอยู่หมัดในหลายๆจังหวะเลยนะครับ แล้วก็เริ่มจากแบ็กซ้ายอย่างลุคชอเนี่ยก็แทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับคู่แข่งได้หลุดมาแบบง่ายๆเลยนะครับแถมเกมนี้ยังรับหน้าที่เป็นคนเตะมุมแล้วก็ได้ลุ้นอีกด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยคู่เซนเตอร์อย่างแม็กไวร์แล้วก็ลินเดเลิฟเนี่ยก็เล่นได้อย่างเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับโดยรายของแม็กไวร์เนี่ยก็ถือว่าทางบอลดีครับดักบอลได้ดีสกัดบอลสวยๆได้หลายต่อหลายครั้งนะครับส่วนลินเดเลิฟเนี่ยก็คอยช่วยงานแม็กไวร์ได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันวันบิซาก้ามีจังหวะเสียท่าให้กับราฮิมสเตอร์ลิงอยู่บ้างนะครับแต่ว่า ภาพรวมก็ถือว่าโอเคทั้งสี่รายทั้งสี่แนวรับของทางแมนยูครับนี่คือประเด็นเรื่องแรก สองครับก็คือกองกลางของทางแมนยูเกมวันนี้ก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันด้วย นะครับ ภาพรวมนะครับเกมวันนี้มักจะสู้กันในพื้นที่แดนกลางนะครับถึงแม้ว่าจบเกมเนี่ยแดนกลางของแมนยูการครองบอลของทางแมนยูจะดูน้อยกว่าซิตี้ทีมเยือนก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าเราพูดผลงานภาพรวมของพื้นที่กองกลางตัวตรงกลางเนี่ยทั้งสองทีมถือว่าทำได้ดีครับ ปอล บ็อกบานัดนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็มีโอกาสสร้างสรรค์เกมด้วยนะครับมีโอกาสยิงด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามครับก็คือเฟร็ดครับต้องได้รับคำชมกันไปครับเฟร็ดเนี่ยนะฮะหลังๆเนี่ยผลงานเริ่มที่จะคงเส้นคงวาแล้วก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมไปแล้วนะครับณเวลานี้สำหรับเฟร็ดนะฮะเฟร็ดทำผลงานได้ดีครับในการคุมพื้นที่แดนกลางครับแล้วก็มีเรื่องของการวิ่งไล่แย่งบอลผ่านบอลได้ดีเชื่อมเกมจากหลังมาหน้าได้ด้วยนะครับเฟร็ดเนี่ยแทบจะทำทุกอย่างเลยนะครับในแต่ละเกมแล้วก็เกมวันนี้ก็ทำได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ไฮไลท์สำหรับเฟร็ดในเกมวันนี้ก็คือซีดาน turn นะฮะจังหวะที่มีการทำซีดาน turn เนี่ยก็ได้รับคำชมกันด้วยแล้วก็แฟนบอลก็มีการแคปจังหวะนั้นมาโพสต์ในโซเชียลกันเต็มเลยนะครับเฟร็ด ก็คือประเด็นที่สามที่เราเอามาพูดถึงกันก็ได้รับคำชมกันไปนะครับสำหรับเฟร็ดนะ ส่วนประเด็นที่สี่ครับก็คือแนวรุกของซิตี้ครับถือว่าเกมนัดนี้ก็ขาดขาดกันเกินครับทั้งเควินเดอบรอยก็ถือว่ายังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับพอมาเจอกองกลางหรือว่าแนวรับของแมนยูเอาเป็นว่าต้องมาปะทะกับพวกเฟสกับแม็กโทมินีอย่างเงี้ยนะครับก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับส่วนราฮิมสเตอร์ลิงก็มีจังหวะสวยๆอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายมันก็ขาดขาดเกินจังหวะสุดท้ายอีกนั่นแหละนะฮะแล้วก็มีจังหวะที่แม็กไวร์สกัดได้บ้างนะครับริยาดมาเลสก็ มีโอกาสยิงอยู่นะครับมีโอกาสจ่อๆอยู่แต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับคือได้หลายจังหวะ ซิตี้มีโอกาสแต่ว่าสุดท้ายก็โดนดับซ่าจากแนวรับหรือว่าผู้เล่นของทางแมนยูแทบจะเกือบๆทุกจังหวะเลยนะครับคือมีโอกาสนะแต่ว่าผู้เล่นของแมนยูก็มารับมือได้ทัน นะครับภาพรวมก็คือแนวรุกของทางซิตี้ก็ ฟอร์ม ถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วกันนะครับนี่คือประเด็นที่สี่ ส่วนประเด็นที่ห้าครับก็คือผลเสมอเนี่ยก็ถือว่าโอเคทั้งสองฝ่ายแล้วครับแฟร์ทั้งสองฝ่ายแล้วครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้ม ถ้าเรามาดูรูปเกมนะครับรูปเกมภาพรวมเนี่ยมันถือว่าอึดอัดนะแล้วก็ไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นระดับแบบว่าพีคสักเท่าไหร่ครับ แล้วก็บางช่วงจังหวะก็ถือว่าชวนง่วงด้วยนะครับแต่ว่า เข้าใจกันได้เพราะว่าทั้งสองทีมต้องอยากได้แบบว่าแต้มติดมือไปหรือว่าไม่แพ้แล้วกันทั้งสองทีมก็คือเล่นอย่างไรก็ได้ไม่แพ้มันก็เลยออกมาเป็นเกมที่ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะครับผลเสมอก็ถือว่าแฟร์ทั้งสองฝ่ายแล้วโอเคทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนประเด็นที่หกครับก็คือ สถิติในบ้านของทางแมนยูก็ยังไม่ดีแบบต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะแบ่งแต้มแต่ก็คือถ้าเรามาดูสถิติในช่วงหลังๆมาเนี้ยนะครับผลงานในบ้านของทางแมนยูไม่ดีเลยเกมเยือนนะโอเคแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยถือว่าต้องปรับปรุงกันไปนะครับนะ ก็ นี่คือประเด็นที่หกที่เอามาเคาะกันแล้วก็ประเด็นที่เจ็ดครับการเก็บแต้มกับทีมใหญ่ของทางแมนยูเนี่ยถือว่าทำผลงานได้แตกต่างจากซีซั่นก่อนนะครับซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าแมนยูเล่นกับทีมใหญ่แล้วก็เล่นได้ดีนะแต่ว่าซีซั่นนี้ครับทางแมนยูเนี่ยก็เจอทีมบิ๊กซิกมาหลายต่อหลายครั้งอย่างเช่นแพ้สเปอร์มาอาร์เซนอลมาเสมอ chelsea ซิตี้มาก็คือ ถ้าเกิดเอาการเจอทีมใหญ่ๆของแมนยูในช่วงซีซั่นนี้ไปเปรียบเทียบกับซีซั่นก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันมากก็เอาเป็นว่าแมนยูรอบนี้เวลาเจอทีมใหญ่ในช่วงซีซั่นนี้ผลงานไม่ได้ดีเหมือนกับซีซั่นก่อน นะครับแล้วก็ประเด็นที่แปดครับก็คือเรื่องของการจบสกอร์ครับแมนยูมีโอกาสจบสกอร์อยู่บ้างครับแต่ว่าปัญหาช่วงหลังเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือ แนวรุกกองหน้าของเราเนี่ยนะครับมันยังขาดในเรื่องของการจบสกอร์แบบต่อเนื่องนะครับแรดฟอร์ดก็พอมีโอกาสกรีนวูดก็พอมีโอกาสนะครับแต่ว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็ไม่สามารถจบสกอร์ให้มันเฉียบคมไปมากกว่านี้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันบ่อยครั้งนะครับแล้วก็อยากให้แมนยูปรับปรุงถึงขั้นที่มีการแนะนำว่าไปซื้อกองหน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ได้เลยนะครับโอเคนี่คือแปดประเด็นหลังเกมที่เอามาเคาะกันนะครับส่วนเรื่องราวของทางโอเล่ครับโอเล่กุนนาร์โซชาเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์พอใจทัศนคติของลูกทีมแล้วก็สปิริตของลูกทีมเป็นอย่างมากนะครับเราเนี่ยน่าจะชนะได้ครับผมมีความสุขมากๆกับทัศนคติแล้วก็สปิริตของทีมที่ฟื้นตัวจากเกมในศึก ยู ซี แอล ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่เสียหายแล้วก็รุนแรงเป็นอย่างมากแต่ว่าเรากลับมาได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ถามว่าหนึ่งแต้มแบ่งคนละหนึ่งแต้มกันไปเนี่ยมีความสุขไหมสำหรับโอเล่โอเล่บอกว่าแฮปปี้แล้วครับที่มีแต้มติดมือคนละหนึ่งแต้มก็ยังดีนะครับคือเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่สูสีกันมากนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยเขามองว่านี่ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดในการดวลกับซิตี้ในยุคของเขาเลยนะครับผลการแข่งขันอาจจะไม่ใช่ครับแต่ว่าผลงานในสนามเนี่ยมันยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์หลังเกมมานะครับแล้วก็มีเรื่องราว รีแอค หลังเกมกันมานะครับเอามาให้ดูกันครับเป็นจังหวะสวยๆงามๆนะครับจังหวะสำคัญๆแล้วกันนะครับจากทีบูน่านะก็มันเป็นจังหวะที่บรูโน่เนี่ยนะครับต้องได้รับคำชมด้วยในจังหวะนี้ครับคือออกแนวประมาณว่าคือถ้าคุณจะบีบเนี่ยคุณต้องบีบคู่แข่งให้สุดเพรสให้สุดครับแล้วก็ทางบรูโน่เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นครับว่าการที่เขาไม่หยุดขยับตัวหรือว่าบีบให้สุดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนะทั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็มีการแบบว่ายืนจ้องแล้วแต่ว่าบรูโน่เนี่ยสังเกตเอนเดอร์สันนะฮะกำลังจะเปิดบอลแต่ว่าบรูโน่เนี่ยมีการแบบเตรียมที่จะเคลื่อนไหวแล้วนะครับไปดักบอลแล้วแล้วก็สุดท้ายครับได้จริงๆครับไปตวัดบอลกลับมาฮะแล้วก็เป็นเมสันกรีนวูดเคาะไปให้กับปอลบ็อกบาแต่ว่าบ็อกบาก็ยิงไม่เข้านี่คือการที่เราต้องให้คำชมสำหรับบรูโน่เลยนะครับที่ถ้าบีบนะครับต้องบีบให้สุดอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับแล้วก็ไม่หยุดที่จะขยับตัวตลอดเวลานะครับเมื่อคุณดูแล้วว่าเฮ้ยมันมีทีท่าว่ามันน่าจะพลาดนะต้องอ่านนะครับต้องอ่านว่าเฮ้ยจังหวะนี้ถ้าเกิดพลาดเนี่ยเราอ่านไว้ก่อนดักเกมไว้ก่อนเลยแล้วก็มันได้จริงๆนะครับแต่เสียดายว่าจบไม่ได้แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งครับเป็นจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องได้รับความชมไปด้วยนะครับเป็นจังหวะที่ทางกาเบรียลเชซุสเนี่ยนะครับได้บอลในกรอบนะฮะในกรอบเขตโทษนั่นแหละแล้วก็ผู้เล่นของแมนยูมัวแต่ยกมือมองว่าเป็นลูกล้ำหน้ากันไปแต่ทีเนี้ยนะครับก็กาเบรียลเชซุสแตะมาให้เควินเดอบรอยครับเดอบรอยเนี่ยก็วิ่งเข้ามาจะชาร์จยิงอยู่แล้วครับแต่ว่าแม็กไกวร์เนี่ยนะฮะวิ่งมาสกัดได้ก่อนนะครับก็เป็นจังหวะสกัดแบบหวุดหวิดกันไปเลยในจังหวะนี้นะครับโอเคนี่คือเรื่องราวหลังเกมที่เอามาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมนัดนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ